ต่อไปเราจะมาบันทึกรายการค้านะครับ รายการค้าในวันที่ สอง มกราคมคือ ขายเชื่อสินค้า ขายประตูของเรานะครับ บานละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทจำนวน หนึ่ง บาน ให้กับบริษัทอิตาเลียนไทย ดีเวลลอปเมนต์จำกัด มหาชน โดยออกใบส่งของใบกำกับสินค้าใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิงนะครับ เอส ไอ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ต่อไปเราจะมาคีย์ในโปรแกรมกันเลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่ระบบขายและรับจองสินค้านะครับ ต่อไปกดปุ่ม Workflow นะครับ แล้วก็กด Workflow นะครับ กด invoice สินค้านะครับ ต่อไปเราเลือก หนึ่งจุดสอง นะครับ ขายเชื่อนะครับ และเข้ามาที่โปรแกรม โปรแกรมจะขึ้นหน้าต่าง ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ขายนะครับ เล่มเอกสารเราใส่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขายเชื่อสินค้านะครับ แล้วก็กดโอเคครับ ต่อมาเราเข้ามาแล้วนะครับ รายการของเราจะมีอยู่แล้วนะครับ ประมาณหนึ่งรายการนะครับ ต่อไปเราก็กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มนะครับ โทษนะครับ โปรแกรมมันจะช้านิดนึงนะครับ เลขที่และเลขที่เอกสารนะครับ เราไม่ต้องใส่นะครับ เพราะโปรแกรมจะรันไว้ให้แล้วนะครับ วันที่เอกสารเราใส่ ศูนย์สอง ทับศูนย์หนึ่ง ห้าหก นะครับ รหัสลูกค้าให้เราใส่จุดนะครับ โทษนะครับ รอสักครู่ครับ วันที่เอกสารเรามาเปลี่ยนพศนะครับ เราเปลี่ยนไปหน้าแปดนะครับ ต่อไปลูกค้ารหัสนะครับ เราใส่จุดแล้วกด enter ครับ แล้วก็เราจะเลือกบริษัทของเรานะครับ บริษัทอิตาเลียนอะไรอย่างเงี้ยครับ รหัสลูกค้า ซี ขีดศูนย์หนึ่ง ครับ แล้วก็กดเลือกครับ แล้วก็ยอดหนี้ขนาดนี้ของเราคือศูนย์บาท แล้วก็กดโอเคครับ ต่อไปมันบอกว่าใช้รหัสสาขาของลูกค้าในรายงานภาษี เราให้เรากดเยสนะครับ ลงมาที่แถบรายการสินค้านะครับ ข้างล่างนี้คือการบันทึกรายการการขายสินค้านะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ พี เอฟ ให้เราใส่ P ครับ T คือให้เราใส่หนึ่งครับ ชื่อสินค้านะครับ เรากดจุดใส่จุดแล้วกด Enter ครับ ของเราจะขายประตูนะครับ รหัสสินค้า อี ขีดศูนย์หนึ่ง เลือกนะครับ จำนวนของเรานะครับ ขายไปหนึ่งบานนะครับ มันจะขึ้นมาว่าระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนับ โทษนะครับ โทษนะครับ ใส่หนึ่งครับ แล้วก็มันจะขึ้นมาว่าระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนับของเราขายไปหนึ่งบานนะครับ เราก็กดโอเคครับ ต่อไปราคาต่อหน่วยของเรา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เพราะเราขายไปหนึ่งบานนะครับ ก็จะเป็นมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อไปเรากดไปที่ เอฟ สิบ เพื่อบันทึกนะครับ รอสักครู่นะครับ โปรแกรมจะรันนะครับ ต่อไปมันจะขึ้นมาว่าลงบัญชีอัตโนมัตินะครับ เราก็จะได้บัญชีลูกหนี้อยู่ฝั่งเดบิตนะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้า บาทครับ ก็จะได้ขายเชื่ออยู่ฝั่งเครดิต หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ภาษีขายอยู่ฝั่งเครดิต หนึ่งร้อยห้า บาทนะครับ ต่อไปเรามาดูที่รวมนะครับ ฝั่งเดบิตและเครดิตของเราจะจะต้องเท่ากันนะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้า บาทนะครับ ถ้าถูกต้องแล้วก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกนะครับ ก็พิมพ์หรือเปล่าเราไม่พิมพ์นะครับ กด no ครับ แล้วก็กด F แก็บออกครับ แล้วก็ยกเลิกข้อมูลนี้ใช่ครับ แล้วก็ Escape ออกครับ